แน่นอนต่อไปนี้คือสคริปต์วิดีโอเกี่ยวกับรถยนต์ Toyota Corolla สองพันยี่สิบหก ภาษาไทยที่มีความยาวมาก และเน้นคำที่สามารถค้นหาได้ Searchable จำนวนประมาณ เจ็ดร้อย คำ โดยไม่มีหัวข้อหรือวงเล็บใดๆ รถยนต์ Toyota Corolla สองพันยี่สิบหก ใหม่ล่าสุดมาถึงประเทศไทยพร้อมดีไซน์ที่ล้ำสมัยและเทคโนโลยีอัจฉริยะมากมาย Toyota Corolla สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดให้มีความหรูหราและสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ไฟหน้าแบบเลดรูปทรงโฉบเฉี่ยวกระจังหน้าดีไซน์ใหม่เพิ่มความโดดเด่น เส้นสายของตัวรถดูทันสมัยสะท้อนถึงความหรูหราระดับพรีเมียม Toyota Corolla รุ่นใหม่นี้ยังคงรักษาความเป็นผู้นำในด้านความประหยัดน้ำมันด้วยเครื่องยนต์ไฮบริดเจเนเรชันล่าสุดที่ให้พละกำลังและความเงียบที่ยอดเยี่ยม ภายในห้องโดยสารของ Corolla สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับปรุงใหม่หมดให้ความรู้สึกกว้างขวางนั่งสบาย วัสดุภายในระดับพรีเมียมเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้า หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมีระบบนำทาง จี พี เอส และกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ถูกติดตั้งเป็นอุปกรณ์มาตรฐานใน Toyota Corolla สองพันยี่สิบหก ครอบคลุมระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบตรวจจับคนเดินถนนในเวลากลางคืน และระบบช่วยจอดอัจฉริยะทำให้การขับขี่ในเมืองหรือเดินทางไกลปลอดภัยและสะดวกมากยิ่งขึ้น Toyota Corolla ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมตัวเลือกขุมพลังเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ไฮบริดใหม่ และยังคงมีรุ่นเบนซินให้เลือกสำหรับผู้ที่ต้องการความแรงล้วนๆการขับขี่ของ Corolla ใหม่นั้นให้ความรู้สึกนุ่มนวลระบบช่วงล่างปรับจูนใหม่เกาะถนนดีขึ้น มั่นใจในทุกโค้งและการเร่งแซงยังคงทำได้อย่างมั่นใจ อัตราเร่งตอบสนองทันใจพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ อี ซี วี ที ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์ต่อเนื่องและประหยัดน้ำมันสูงสุด Toyota Corolla สองพันยี่สิบหก ยังมีฟีเจอร์ที่โดดเด่นอื่นๆ เช่นระบบสตาร์ทรถด้วยรีโมท ระบบแอร์แยกปรับอุณหภูมิซ้ายขวา ระบบชาร์จไร้สายที่คอนโซลกลางระบบกรองอากาศในห้องโดยสารช่วยกำจัดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และยังมีระบบควบคุมเสียงรบกวนเพื่อความเงียบภายในรถ ในด้านการออกแบบภายนอก Toyota Corolla รุ่นใหม่นี้มีสีตัวถังให้เลือกหลายสีทั้งสีขาวมุก สีเงินเมทัลลิก สีเทาดำ สีแดงสปอร์ต และสีน้ำเงินเข้มใหม่ล่าสุดล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด สิบเจ็ด นิ้วเสริมลุคสปอร์ตหรูภายในห้องโดยสารมีแสงไฟ ambient light ปรับได้หลายสีเพิ่มบรรยากาศในยามค่ำคืน Toyota Corolla สอง พันยี่สิบหก ยังมาพร้อมระบบเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน My Toyota ที่สามารถควบคุมการล็อกปลดล็อกรถ ตรวจสอบระดับน้ำมันตำแหน่งรถและประวัติการเดินทางผ่านสมาร์ทโฟนได้ทันที เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการความสะดวกในการใช้งานทุกวัน ด้านการรับประกัน Toyota Corolla มีการรับประกันตัวรถ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร พร้อมรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดนานถึง สิบ ปีเต็มบริการหลังการขายของโตโยต้าในประเทศไทยยังคงครอบคลุมทุกพื้นที่มีศูนย์บริการมาตรฐานทั่วประเทศ Toyota Corolla สองพันยี่สิบหก จึงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับผู้ที่มองหารถยนต์ขนาดกลางที่ครบทั้งความประหยัด เทคโนโลยีความปลอดภัยและความคุ้มค่า Toyota Corolla สองพันยี่สิบหก ใหม่เหมาะกับคนทำงานนักศึกษาครอบครัวเล็กหรือผู้ที่มองหารถที่ใช้งานได้ทั้งในเมืองและเดินทางไกล การออกแบบภายนอกดูสปอร์ตแต่ยังคงไว้ซึ่งความภูมิฐานภายในก็ให้ความรู้สึกหรูหราเหนือระดับด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ากว่าคู่แข่ง Toyota Corolla เป็นรถที่ได้รับความนิยมในไทยมายาวนานและรุ่น สองพันยี่สิบหก นี้ก็ยังคงรักษามาตรฐานระดับโลกเอาไว้ได้อย่างดีเยี่ยม เป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งความประหยัดน้ำมัน ความปลอดภัยในการขับขี่การเชื่อมต่อไฮเทคและภาพลักษณ์ของผู้ขับขี่ Toyota Corolla สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่